สวัสดีครับ ผมน็อตจาก N U T นะครับ ถ้าใครกำลังมองหากระปุกอัดจาระบีอัตโนมัติแบบเติมได้ ผมขอแนะนำยี่ห้อ YouYee เรามาพูดถึงคุณสมบัติของตัวนี้กันก่อนเลยนะครับ อย่างแรกเลย body แข็งแรงทนทานทำจากอลูมิเนียมอลลอย แล้วก็มีฝาครอบที่จะช่วยกันฝุ่นกันน้ำได้เป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งฝาตัวนี้ทำจากโพลีคาร์บอเนตเห็นไหมครับ แข็งมาก ทั้งบีบทั้งเหยียบนะครับ ไม่แตกหักง่ายๆแน่นอน ด้านในมีสปริง สอง ชั้น จะช่วยในการเพิ่มแรงดัน แล้วก็ช่วยเพิ่ม balance ในเวลาที่อัดจาระบีออกมาได้ด้วย วาล์วตัวนี้จะเป็นวาล์วสำหรับในการเปิดปิด แล้วก็ควบคุมปริมาณการไหลของจาระบีที่ออกมา ส่วนตัวหัวอัดจาระบีตรงนี้นะครับจะเป็นจุดที่เราจะใช้ในการเติมจาระบีเข้าไป วิธีการเติมจาระบีก็อาจจะใช้กระบอกอัดจาระบีจิ้มเข้ามาตรงนี้ แล้วก็ปั๊มจาระบีเข้ามาในนี้ได้ หรือถ้าใครก็ตามที่อยากจะใช้ปืนอัดจาระบีด้วยลม ก็สามารถทำได้เช่นกัน แต่ขอให้ระมัดระวังอย่างหนึ่งนั่นก็คือแรงอัดต้องไม่เกิน ห้า บาร์ เราก็เติมจาระบีกันขึ้นมา อย่าให้เลยขีดสีแดงนี้ ถ้าเกิดดูตามตัวอย่างก็จะเห็นนะครับว่าจาระบีเนี่ยถูกอัดขึ้นมาก็จะอยู่ใต้เส้นสีแดงพอดีพอดี ส่วนวิธีการใช้งานนะครับ หลังจากที่เราอัดจาระบีเข้ามาในตัวกระปุกนี้เรียบร้อย เราก็จะต้องมาเซตที่วาล์วว่าเราต้องการให้จาระบีนั้นออกมาเร็วหรือช้าขนาดไหน ซึ่งในคู่มือก็จะมีตารางบอกว่าจาระบีเบอร์ศูนย์เบอร์หนึ่งเบอร์สองนะครับ เราจะต้องหมุนวาล์วทั้งหมดกี่รอบ ยกตัวอย่างเช่นจาระบีเบอร์ศูนย์ซึ่งเป็นจาระบีที่เหลวที่สุด เราอาจจะหมุนวาล์วแค่หนึ่งรอบครึ่งครับ อย่างนี้เป็นต้น พอเราหมุนครบเสร็จ เราก็สามารถที่จะใช้ปุ่มด้านข้างนี้ หมุนล็อกเลย ถ้าเราหมุนตัวล็อกแน่นเรียบร้อยเนี่ย มันก็จะทำให้ตัววาล์วปิดเปิดไม่ขยับกันการที่คนมาปรับโดยที่เราไม่ไม่ไม่ทราบ ถ้าเกิดเป็นจาระบีเบอร์สองนะครับ จาระบีเบอร์สองการหมุนวาล์วก็อาจจะต้องหมุนสัก สองถึงสาม รอบ ถ้าใครก็ตามที่ใช้จาระบีเบอร์สามนะครับ ซึ่งจะเป็นจาระบีที่หนืดที่สุดในบรรดาจาระบีอเนกประสงค์ทั่วไป ก็อาจจะต้องใช้ผสมเข้ากับน้ำมันเครื่องสักเล็กน้อย เพื่อเพิ่มความเหลวให้กับตัวจาระบี ถ้าไม่งั้นเวลาที่มันจะอัดออกมา มันอาจจะอัดยากสักเล็กน้อยนะครับ บางท่านถามว่าแล้วฝาครอบตัวนี้จำเป็นที่จะต้องครอบไว้ตลอดเวลาไหม ผมแนะนำว่าควรครอบนะครับ เพราะว่าการทำงานของตัวกระปุกอัดจาระบีอัตโนมัติจริงๆไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่นะครับ มันจะต้องมีรู ถ้าสังเกตมันจะต้องมีรูเล็ก ๆ เพื่อที่มันจะเป็นรูในการที่จะปรับความดันให้เราสามารถอัดจาระบีออกมาได้ ถ้าใครที่เอาไปใช้แล้วหรือว่ายี่ห้ออื่นก็ตามนะครับ ถ้าเกิดเจอว่าทำไมจาระบีไม่ออก สังเกตอย่างแรกเลยว่ารูสองตัวนี้ตันหรือเปล่า บางครั้งมีฝุ่นไปอุดอยู่ มันจะทำให้อากาศเนี่ยมันไม่สามารถไหลเข้าไปมาได้ เพราะฉะนั้นดีที่สุดถ้าเราใส่ฝาครอบไว้เรื่องฝุ่นเรื่องอะไรก็จะไม่มีปัญหา คราวนี้บางท่านก็ยังถามผมต่อไปว่า อ้าวถ้าครอบแล้ว แล้วอากาศถ่ายเทยังไงล่ะ มันไม่มีอากาศจะถ่ายเทคำตอบอยู่ที่ตรงนี้ครับ รุ่นนี้เขามีครีบเห็นไหมครับ เขาทำครีบไว้อยู่ เพื่อให้อากาศสามารถเข้าไปได้ครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของดีไซน์เนี่ยดู simple simple นะครับ แต่ว่าเขาคิดมาเสร็จสรรพเรียบร้อย การติดตั้งนะครับ ที่น่าจะใช้กันมากที่สุด น่าจะใช้กับตลับลูกปืนตุ๊กตาครับ ซึ่งก็คือหน้าตาเป็นลักษณะอย่างนี้ YouYee มี สอง ขนาด ขนาด หกสิบ กรัม กับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัม ส่วนใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับหน้างานแหละครับว่ามีพื้นที่เยอะหรือน้อยขนาดไหน ถ้าพื้นที่น้อยก็ใช้กระปุกเล็กนะครับ ถ้าพื้นที่มีพอนะครับใช้กระปุกใหญ่น่าจะคุ้มกว่า แล้วก็สะดวกกว่าด้วย และในกล่องก็จะมีอะแดปเตอร์แถมมาให้นะครับ ซึ่งอะแดปเตอร์ก็จะใช้ในการประกอบตัวกระปุกอัดจาระบีเข้ากับตลับลูกปืนตุ๊กตาได้เลยคำถามต่อมาก็คือว่า แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าหลังจากที่เราเปิดการใช้งานแล้ว เครื่องมีการหยุดเดิน เราจำเป็นที่จะต้องปิดวาล์วไว้ไหมตามจริงก็ไม่จำเป็นที่จะต้องปิดวาล์วนะครับ ถ้าเครื่องมันหยุดเดินมันไม่มีการหมุน ถ้าจาระบีมันมีมากเพียงพออยู่ในตัวตุ๊กลูกปืนตุ๊กตาแล้วเนี่ยตัวเขาก็จะหยุดการทำงานของเขาเองโดยอัตโนมัติ เพราะว่าการทำงานตัวนี้มันคือการใช้แรงโน้มถ่วงนะครับบวกกับแรงอัดของสปริงในการกดจาระบีเข้าไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบหยุดลายทีต้องมานั่งบิดปิดวาล์วกันทุก ๆ ตัวไม่จำเป็นนะครับ เราก็สามารถเปิดมันไว้ได้ตลอดเลย และการที่กระปุกเป็นสีใสก็จะทำให้เราเห็นปริมาณของจาระบีที่คงเหลือในนี้ได้ด้วย แล้วถ้าเกิดใครสมมุติว่าเจอหน้างานที่เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ คืออาจจะจำเป็นจะต้องต่อสายเพิ่ม สามารถต่อสายได้ต่อสายความยาว สิบแปด นิ้วตามสายอ่อนอัดจาระบีทั่ว ๆ ไปได้สบาย ๆ เลยนะครับ แต่ก็ต้องระวังนิดหนึ่งว่าถ้าในกรณีที่เครื่องหยุดทำงานบ่อยนานๆนะครับ เนื่องจากตรงจุดนี้เนี่ยสายมันเป็นจุดที่มีโอกาสที่จาระบีจะแห้งได้ไวที่สุด เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังกันว่าอ้าวถ้าเกิดสมมติมาเปิดเครื่องเดินเครื่องอีกทีหนึ่งมีจาระบีไหลออกมาไหมนะครับ ปริมาณจาระบีมีการลดลงไหม ถ้าไม่ลดลงสิ่งแรกที่ควรเช็คเลยก็คือเช็คสายก่อนครับว่าจาระบีแข็งหรือเปล่า ถ้าแข็งติดสายก็ทำการไล่จาระบีออกจะล้างออกจะเป่าออกอะไรก็ได้นะครับ หรือว่าจะตัดสายเปลี่ยนสายใหม่ก็ได้ แล้วแต่ความเหมาะสมของหน้างานนั้น ก็ขอฝาก YouYee ครับกับทุกๆ คนที่ชมวิดีโอนี้ด้วยนะครับ เป็นแบรนด์ที่ดีมาก แข็งแรงทนทาน แล้วก็ราคาจับต้องได้แน่นอนนะครับ หวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกๆ คนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ มีคำถามก็สามารถส่งเข้ามาที่ at sign nut จุด skf หรือว่าจะคอมเมนต์มาตามช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ ก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวทีมงานจะช่วยตอบกลับทันทีนะครับ ขอบคุณมาก เจอกันในวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ